เราตัดต้นมันสำปะหลังเอาไปปลูกแล้วแล้วเราไม่รีบขุดหัวไปขายเนี่ยเราปล่อยทิ้งเอาไว้จนจนหญ้าขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องฉีดยาฆ่าหญ้าไหมนะครับผมคำตอบก็คือเราต้องฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผมเพราะว่ามันสำปะหลังนะครับผมช่วงเนี้ย เขายังต้องการดูดกินธาตุอาหารอยู่นะครับผม ต้องการดูดกินธาตุอาหารแล้วถ้าเกิดว่ามีหญ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับผมหญ้าพวกนี้มันจะไป แย่งอาหารของมันสำปะหลังนะครับผมนอกจากธาตุอาหารแล้วนะครับผม หญ้าพวกนี้ก็ยังจะไปแย่งน้ำแล้วก็บดบังแสงแดดนะครับผมในกรณีที่ถ้าหญ้ามัน สูงคุมมันนะครับผมสูงพอหญ้าสูงคุมมัน แสงแดดที่จะ ส่องผ่านลงมา มันก็จะน้อยลงนะครับผมมันมันก็จะทำให้มันสำปะหลังของเราขาดแสงแดดนะครับผม พอมันสำปะหลังของเราขาดแสงแดด กระบวนการในการสร้างต้นกระบวนการในการเจริญเติบโตการสะสมแป้งสะสมอาหารเนี่ย การดูดกินธาตุอาหารเนี่ย มันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับผม มันก็จะทำให้ผลผลิตของมันสำปะหลังของเราที่ควรจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับผม มันก็จะ ได้เท่าเดิมนะครับผมก็คือได้เท่าเดิมก็คือตอนนี้มันมีหัวอยู่แล้วมีหัวแค่ไหน มันก็จะได้ขนาดหัวเท่าเดิมนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าปริมาณแป้งมันลดลงแต่ว่าขนาดหัวเท่าเดิมแต่ถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดปุ๋ยทางใบใส่ปุ๋ยทางดินมันก็จะเพิ่มปริมาณของ ผลผลิตได้ ในช่วงหน้าขุดนะครับผมหลังจากที่เราทิ้งเอาไว้ประมาณสักสองเดือนกว่าหรือสามเดือนเนี่ย ปริมาณของผลผลิตมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม เดี๋ยวพี่โตมีตัวอย่างให้ดูนะครับผมเพราะว่าแปลงเนี้ยพี่โตฉีดมาได้สองวันนะครับผม ก็จะสังเกตว่าหญ้าเนี่ยก็เริ่มมี สีเหลืองๆให้เห็นแล้วนะครับผม นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาฉีดเช้านี้แหละนะครับผมเดี๋ยวก็จะฉีดเช้านี้แหละแล้วก็ฝั่งนี้ฉีดแล้วนะครับผม พี่โตใช้ยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตฉีดนะครับผมนี่ฮะ ก็จะฉีดติดโคนไปเลยนะครับผมแล้วก็ต้นไหนที่เป็นคอมมิวนิสต์ต้นใหญ่พี่โตก็จะเอาเท้าเหยียบเหยียบเหยียบนะครับผมเหยียบแล้วก็ไล่ฉีดนะฮะ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมาได้สิบวันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยที่เราไปฉีดยาฆ่าหญ้าไว้ในหญ้ามันจะตายไหมนะครับผมอันนี้นะครับผมคือสาเหตุว่าทำไมพี่โตตัดต้นมันแล้วถึงไม่ขุดนะฮะนี่ครับผมทางที่จะเข้าไปเข็นมันเข้าไปไม่ได้นะฮะรถกระบะมันเข้าไปเข็นมันไม่ได้นะครับผมก็คือตอนที่พี่โตเข็นน้ำมาฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยพี่โตก็ใช้ รถไถน้อยนะครับผมเอาคูโบต้า บี สอง สี่ สี่ ศูนย์ แล้วก็เข็นน้ำมาฉีดนะครับผม ช่วงที่ผ่านมานี่คือฝนตกทุกวันเลยนะครับผม ทางนี้ไม่ไม่เคยแห้งมาเป็นเดือนแล้วนะฮะ ตั้งแต่ตัดต้นมันเสร็จนี่คือทางนี้ก็ฝนตกตลอดไม่เคยแห้งเลยนะครับผม นี่ฮะทางเข้ามันจะ ต้องเข้ามาในซอกไร่อ้อยนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจากแปลงที่ไม่ได้ตัดต้นกันก่อนนะครับผมเพราะแปลงที่ไม่ได้ตัดต้นพี่โตก็ฉีดเหมือนกันฮะนี่ครับผมโล่งหมดแล้วนะครับผมนี่ฮะ โล่งหมดเลยนะครับผม สะอาดเลี่ยมเลยนะฮะ ยาทุ่งยาเถานี่คือแห้งตายหมดเลยนะครับผมนี่ฮะยากลูโฟเนตนี่คือฉีดยาเถา ไม่เหลือเลยนะครับผมเนี่ยฮะ หญ้าเถาแห้งตายหมดเลยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้คือแปลงที่ เราไม่ได้ตัดต้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูแปลงที่เราตัดต้นเอาไปทำพันธุ์บ้างนะครับผม ก็แปลงที่เราตัดต้นเอาไปทำพันธุ์ก็จะสังเกตว่า ตรงบริเวณท้องร่องนี้โล่งแล้วนะครับผมเห็นแต่ต้นมันสำปะหลังที่มันแตกขึ้นมาใหม่นะฮะหลังจากที่เราตัดต้นไว้ปลูกนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูตรงช่วงนู้นนะช่วงนู้นหญ้าจะค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ถือว่าตายดีนะครับผม ถ้าไม่ฉีดนี่คือรกมากเลยนะฮะ ถ้าไม่ฉีดคิดว่าตอนนี้น่าจะ หญ้าเนี่ยน่าจะคุมมันจนมองไม่เห็นยอดมันแล้วนะครับผมตอนที่ฉีดอ่ะบางที่เนี่ยมันก็ เกือบจะคุมมันแล้วนะครับผมแต่พอเราฉีดปุ๊บ ก็เห็นมันโล่งๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับผม อย่างนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ส่วนมันสำปะหลัง ก็ไม่มีผลกระทบเลยนะครับผมนี่ยอดก็ยังเขียวเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ย ตอนที่ฉีดเนี่ยพี่โตก็ฉีดติดโคนไปเลยนะฮะฉีดติดโคนฉีดโดนพวกนี้ไปเลยนะครับผม ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะฮะ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับผมมีรอยจุดดำๆไม่ไหม้ตรงนี้นิดนึงนะฮะ แต่ผลกระทบมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม นี่ครับผมขอสรุปท้ายคลิปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเพื่อนๆนะครับผมตัดต้นมันสำปะหลังเอาไปปลูกแล้วแล้วเรายังไม่มีเวลาขุดนะฮะหรือว่าเกิดปัญหาที่ว่าไม่สามารถที่จะขุดขายได้เนี่ยพี่โตก็แนะนำว่าให้เราฉีดยาฆ่าหญ้าดีกว่านะครับผมดีกว่าปล่อยให้เขารกนะฮะถึงแม้ว่ามันสำปะหลังของเราจะมีหัวแล้วนะครับผมแต่ว่าการที่ปล่อยให้มันสำปะหลังรก ช่วงที่เขาสร้างยอดสร้างต้นใหม่เนี่ยอันนี้ก็ยังมีผลกระทบกับหัวมันอยู่นะครับผมเพราะว่า หลังจากที่เขาสร้างต้นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวสะสมแป้งใหม่แล้วก็ขยายหัวเพิ่มนะครับผม หรือบางครั้งเนี่ยเขาจะมีหัวใหม่ ออกมาด้วยนะครับผมเราก็จะได้ผลผลิตเพิ่มนะครับผม ดีกว่าปล่อยให้มันรกนะฮะถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าเอ้ยมีหัวแล้วเราไม่ต้องฉีดไม่ต้องดูแลก็ได้นะครับผม ฉีดดีกว่านะครับผมแล้วช่วงเนี้ยถ้าใครมีเวลานะครับผมก็สามารถฉีดปุ๋ยทางใบได้นะครับผมสูตรที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับผมก็จะใช้เป็นสูตรนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพอมันสำปะหลังนะครับผมพอต้นมัน เขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับผม ตรงเนี้ยตรงตรงบริเวณตรงเนี้ยฮะช่วงโคนนะฮะ ช่วงโคนตรงนี้นะครับผมถ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็น ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบด้วยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ได้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ